ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคุยหุ้นวันละตัวฉบับ Mark3 นั่นเองครับ ก่อนจะไปเริ่มครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark3 ด้วยนะครับในทุกๆช่องทางนะครับโอเคคราวนี้ครับในรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่นำหุ้นมาให้เพื่อนๆครั้งละ1ตัวนะครับเพื่อบอกเกี่ยวกับแนวโน้มบอกสถิติบอกรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำการบ้านได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกดีกว่าครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว AP หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีครับในนามว่า AP Thailand นั่นเองครับตัว AP เนี่ยหลายคนคิดว่าน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเพราะว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดนะครับในโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับคราวนี้มาร์คอาจจะไม่ได้ลงไปถึงแบบโอ้โหงบการเงินต่างๆแต่เอาเป็นสถิติที่เราใช้แล้วกันส่วนใหญ่ใช้ในการหาหุ้นในการวิเคราะห์หุ้นนะครับเริ่มต้นครับจะเป็นในส่วนของอันแรกครับจะเป็น PE ก่อนเลยก็คืออัตราราคาต่อกำไรนะครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 4.83 นะครับถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับตลาดเซ็ตนะครับอาจจะไม่ได้ทาง sector เนาะตลาดเซ็ตเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าตลาดอันเนี้ยผ่านเกณฑ์ครับอันที่2ครับ PBV นะครับหรือว่า Price per book เนาะการมูลค่าทางบัญชีนะครับตอนนี้อยู่ที่ 0.5 หมายความว่าเราซื้อตอนนี้จะได้ถูกกว่าเจ้าของกิจการด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเราถูกกว่าผู้บริหารอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับอันต่อมาครับจะเป็นอัตราปันผลครับเรียกว่าอยู่ที่ 7.95 เลยทีเดียวนะครับต่อปีเนาะย้ำว่าต่อปีนะครับไม่ใช่ต่อรอบนะครับย้ำว่าต่อปีดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นแล้วว่า 7.9 เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินที่แบบผันผวนหรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นหรือแม้แต่เงินเฟ้อนะครับที่เราโดนมันทุกปีเนาะถ้ามันสูงกว่าแบบนี้นะครับก็เรียกว่าผ่านเกณฑ์นะครับส่วนต่อมาครับจะเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับตอนนี้ EPS ของตัว AP เนี่ยอยู่ที่ 1.6 ถามว่าสูงไหมตอบได้เลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากๆครับเพราะโดยพื้นฐานส่วนใหญ่ครับหุ้นที่เป็นหุ้นปันผลเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.7 นะครับจนถึงประมาณ1เนาะดังนั้นตัวเนี้ยเกินขึ้นมาค่อนข้างเยอะแสดงว่าผลดำเนินงานของเขาเนี่ยออกมาในค่อนข้างดีครับ ทิศทางถือว่าสวยแล้วก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่รับได้ครับในส่วนต่อมาครับจะเป็นอัตราส่วนหนี้สินต่อผู้ถือหุ้นหรือที่เราเรียกกันว่า DE นะครับอันนี้อยู่ที่ 75% หมายความว่าอะไรไงหมายความว่ารายได้ทั้งหมดของเขานะครับหักหนี้สินออกไป 75% ก็จะเหลืออยู่ 25% ใน 25% เนี่ยก็จะไปหักกับพวกมูลค่าผลดำเนินงาน หรือแม้แต่ดอกเบี้ยต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะไปหักกันทั้งหมดเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถเอา 25% ตรงนี้มาบริหารต่อได้นั่นเองครับ โอเค ถามว่า โอ้โห 75% หนี้สินอย่างอื่นก็กระทบเยอะสิ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว cash flow ของเขาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3,000 ล้านนะครับ หมายความว่าเขาสามารถเอาเงินกระแสเงินสดตรงนี้มาหมุนได้นั่นเองครับ บริษัทที่ดีครับ 1 หนี้เนี่ยอาจจะต้องไม่ท่วมเยอะเกินไป 2 กระแสเงินสดจะต้องดี ตัว AP ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ทีเนี้ยพอเราเห็นแล้วครับว่าในเชิงสถิติเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนาะ เรามาดูทิศทางนิดนึงว่าแล้วผลดำเนินงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ก้าวกระโดด และก็ไม่ได้เติบโตเหมือนในรอบที่ผ่านมา แต่ยังสามารถคงนะครับในอัตราส่วนกำไรได้ค่อนข้างดี เพราะถ้าเรามาดูทิศทางครับ เราจะเห็นว่า Q1 Q2 Q3 Q4 เนี่ยมันก่อกลุ่มมากๆ และก็ส่วนสัดส่วนรายได้เนี่ยอยู่ในลักษณะที่คงที่มากๆ ดังนั้นตัวนี้ถือว่าดีครับ ทีนี้เราไปดูว่ารายได้เข้ามาจากแหล่งไหนบ้างเนาะ ก็ต้องบอกว่ามาจาก 2-3 แหล่งนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้ว มีบ้าน มีคอนโดใช่ไหม ในส่วนของคอนโดก็แบ่งออกเป็น 2 แบบอีก ก็คือแบบ low rise กับแบบ high rise นะครับ high rise เนี่ยคือลักษณะคอนโดที่สูงมากนะครับ 23 ชั้น 24 ชั้นขึ้นไปเนาะ กับ low rise คือต่ำลงมานะครับ 9 ชั้นลงมานะครับ ก็ต้องตอบว่าส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดที่ไม่ได้สูงมากเกินไปนะครับ เพราะว่า อยู่ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลนั่นเอง แล้วก็รายได้เนี่ยมาจากในประเทศไทยล้วนๆ ดังนั้นเนี่ยองค์ประกอบของต่างประเทศเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบยกเว้นแต่นะครับ พวกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างพวกนี้นะครับ ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงนั่นเองครับ ประวัติการจ่ายปันผลบอกไปแล้วเนาะว่า 7.9 ใช่ไหม แต่ว่าต้องบอกว่ามันจะมีบางรอบใน 12 เดือนที่ผ่านมาครับ ปันผลไปสูงสุดถึง 9.27 ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแหละครับเป็นตัวบ่งบอกว่ารายได้ที่ออกมานะครับ เขาสามารถนำมาจ่ายปันผลได้ในทุกๆรอบ ไม่มีรอบไหนที่ยังไม่ขึ้นว่างดจ่ายปันผลเลยนะ ดังนั้นตัวบริษัทถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยครับ คราวนี้พูดไปถึงลักษณะพวกนี้แล้วเนาะ สิ่งที่เราต้องไปดูคือ แล้วมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรบ้างนะครับ มาขอเริ่มจากข้อดีก่อนเลยเนาะ ข้อดีถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะ ในส่วนของ PE กับ PBV หรือ DE พวกนี้มันค่อนข้างแบบต่ำกว่าตลาดนะครับ หมายความว่ามันก็น่าสนใจนะครับ น่าทำการบ้าน น่าลงทุนเนาะ พวกนักวิเคราะห์ต่างๆ เขาก็จะมาหาใน point ลักษณะประมาณนี้ อันที่2ครับ อัตราการปันผลเนี่ยเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 7.9 จนถึง 9% เนี่ย มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ กับตัวบริษัท ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว AP ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเข้าเกณฑ์พวก Set HD นะครับอยู่ในแก๊งนั้นเลย อันที่ 3 ครับสถานะการเงินเนาะไม่ว่าจะเป็น DE หรือ Cash Flow เนี่ยก็มีประสิทธิภาพแล้วก็บริหารได้ค่อนข้างดีมากๆ นี่ถ้าเราดูครับเห็นไหมว่าสถานะการเงินเปรียบเทียบกับหนี้สินเนี่ยมีทั้งระยะยาวและระยะสั้นเนาะจะเห็นว่าทรัพย์สินเขาเนี่ยเยอะนะในระยะสั้น แต่ระยะยาวเนี่ยก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันสามารถที่จะผ่อน สามารถที่จะค่อยๆบริหารได้นั่นเองครับ ทีนี้ ผลลบล่ะ มันมีอะไรบ้างเมื่อกี้บอกเรื่องผลบวกไปแล้วใช่ไหมผลลบเนี่ยอันแรกเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจครับ เพราะในตัวเศรษฐกิจเนี่ยส่งผลต่อกลุ่มอสังหาโดยตรง เนื่องจาก เราจะมองว่า เอ้ยเขาเปิดตัวอสังหาเนี่ย คนก็จะมาซื้อจับจ่ายใช้สอยสีไม่ใช่ครับ อสังหาเนี่ยมันสามารถปล่อยเช่าได้นะ มันสามารถปล่อยเช่าได้ ยิ่งมีการท่องเที่ยวที่ดีนะครับ ตัวอสังหาก็จะได้ในส่งตรงนี้ไปด้วย ดังนั้นช่วงนี้ครับเราเห็นว่าซบเซาทุกอย่างเนาะจำนวนนักท่องเที่ยวก็ปรับตัวลดลงนะครับ ตัวอสังหาก็ได้รับผลกระทบ ตัวเศรษฐกิจเนี่ยเป็นผลหลักเลย ตัวต่อมาครับจะเป็นการแข่งขันของอุตสาหกรรมนี้ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมมีการแข่งขันหมดครับ ตัว อสังหาเนี่ยก็เป็นโดนผลกระทบเหมือนกัน เพราะรายเล็กหรือว่า SME เนี่ยกระโดดเข้ามาเล่นเองนะครับ ดังนั้นกลุ่มรายใหญ่ก็ต้องมีการปรับตัว หาทำเลที่ดีบางทีหาไม่ทัน ก็โดนกลุ่มเล็กจับไปนะครับ ยิ่งเป็นตามแบบชานเมืองเนี่ย อันนี้โดนแบบหนักมาก เราขับรถไปผ่านเราจะรู้เลยนะครับ ว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีอะไรพวก Land and House มี Origin มี AP ลาลิน ศุภาลัยพวกนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราเริ่มจะเห็นพวกบริษัทต่างๆเนี่ยลงมากระโดดเล่นเองนะครับ อันสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องอัตราภาษีครับ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นเนาะ ยิ่งปรับตัวสูงขึ้นเท่าไหร่มันจะส่งผลต่อการกู้นะครับ แล้วก็ต้นทุนทางการเงินของบริษัท นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราปล่อยผ่านไม่ได้นะ เรื่องพวกดอกเบี้ยพวกนี้นะครับ ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้พอเรารู้องค์ประกอบ รู้สัดส่วน รู้ทุกอย่าง รู้สถิติแล้ว เราไปดูทรงกราฟกันบ้างครับ ทรงกราฟก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว AP มาร์กจะให้ดูภาพที่เป็นอันนั้นก่อนนะ Time Frame Week ก่อน ให้ดูเป็นระยะไกลนิดนึง Time Frame Week เนี่ย ถ้าเรามองย้อนกลับไปครับ เราจะเห็นเลยตั้งแต่ปี 2020 ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะ ไล่ไปจนถึงปี 2025 การปรับตัวของตัว AP เนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ประมาณโซน 4 บาทกว่าๆนะครับ ตอนนี้มาแตะอยู่ที่ 7 บาทกว่าๆ ก็เกือบ 100% และประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือมันมีการปรับตัวแนวโน้มลดลงครับ แนวโน้มลดลงเนาะ แต่ถามว่าลดลงแบบพวกภาพเลยไหมก็ไม่เนาะ ใช้เวลาเกือบ 2 ปีนะ กว่าจะมีการปรับตัวลง ดังนั้นเนี่ยการปรับฐานครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่เราสามารถที่จะวางแผนในการลงทุนได้เนาะ พอเราไปดู time frame ที่มันเล็กลงไปกว่านี้เนี่ย เราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดขึ้นครับ มาร์คตีเป็นกรอบมาให้ทุกคนเห็นเนาะว่ามันจะมีแนวโน้ม 2 กรอบก็คือกรอบที่เป็น 6.8 กับกรอบที่เป็น 9.2 แนวโน้มนี้มาร์คให้ทุกคนจำไว้เฉยแต่ไม่ใช่แนวโน้มในการลงทุนเพราะอะไรครับ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่ทุกคนมองเห็นหมด ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์นัก เทคนิคกลุ่มนี้เขามองเห็นโซนนี้ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยโซนที่มาร์คสนใจเนี่ยมาร์คจะสนใจในโซน 7.3 เนาะจะเป็นโซนก่อนที่ทุกคนเขาจะสนใจเนาะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเจ็บเราเจ็บก่อนไงแต่ถ้าเราได้เราได้ก่อนเหมือนกัน นะครับก็ลองวัดความเสี่ยงตัวเองดูว่าทรงมันเป็นยังไงทรงมันถามว่าทำไมถึงไม่มองในจุดนี้ครับมาร์คมองตัว RSI เป็นองค์ประกอบของเขาแล้วกัน RSI กับตัว MACD ตอนนี้นะครับถือว่าค่อนข้างต่ำมากๆเลย RSI เนี่ยอยู่ในกรอบ oversold ไปหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นแรงขายที่ออกมาค่อนข้างเยอะครับเราก็ต้องจะเป็นแรงซื้อกลับเข้าไป ดังนั้นเนี่ยก็ประจวบเหมาะในโซนนี้นะครับที่จะสามารถวางแผนลงทุนกับตัว AP ได้ในอนาคตนั่นเองครับ พอเพื่อนๆเห็นแบบนี้ครับก็ลองดูสิครับว่าเราจะวางแผนยังไงกันต่อครับเป็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่าครับกับคลิปวิดีโอแบบนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark 3นะครับกับรายการนี้ด้วยเนาะว่าชื่นชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบคอมเมนต์มาบอกหน่อยจะพยายามลงให้เรื่อยๆครับกับหุ้นวันละตัวฉบับ Mark 3นั่นเองครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นตัวไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ